สวัสดีครับลูกค้าทุกท่านผมบุ๊กและทีมงานร้านยางเจริญรุ่งเรืองยินดีต้อนรับนะครับ Mitsubishi Pajero อีกคันหนึ่งนะครับเข้ารับบริการอัปเกรดช่วงล่างเลือกใช้เป็นโช้คอัพ วาย เอส เอส E Series นะครับตัวนี้ได้รับความนิยมมากๆนะครับเนื่องจากเป็นโช้คอัพที่มีระบบวาล์วแปรผันแบบอัตโนมัตินะครับทำให้เวลาติดตั้งเข้าไปแล้วเนี่ยลูกค้าใช้งานนะครับไม่ว่าจะนั่งเยอะนั่งน้อยขับเร็วหรือขับช้านะครับตัวโช้คอัพจะปรับระดับให้แบบอัตโนมัติ ลูกค้าไม่ต้องก้มปรับเองนะครับตัวนี้นะครับจะผลิตจากอลูมิเนียมนะครับระบายความร้อนได้อย่างรวดเร็วและน้ำหนักเบามากๆนะครับนุ่มหนึบลดอาการโคลงเคลงย้วยส่ายนะครับทำให้ทุกการเดินทางนุ่มนวลกว่าที่เคยนะครับอาการที่ลูกค้านะครับเวลาผู้โดยสารนั่งรถแล้วรู้สึกเมารถนะครับตัวนี้จะลดลงเยอะนะครับพร้อมบริการติดตั้ง set up และตั้งศูนย์ให้แบบครบจบในที่เดียวสำหรับที่ลูกค้าท่านใดที่ใช้ Mitsubishi Pajero อยู่ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รุ่นไหนปีไหนนะครับอยากเข้ารับบริการอัปเกรดช่วงล่างเรียนเชิญได้ที่ร้านยางเจริญรุ่งเรืองโทร ศูนย์ แปด หก ห้า หก เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า ผมบุ๊กและทีมงานยินดีต้อนรับครับสวัสดีครับ